สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายยายสิพาเฮ็ดอันนี้เด้อจ้ะเด้อเฮ็ดสูตรน้ำจิ้มเนาะจ้ะเนาะ มีพี่น้องถามมาหลายๆเนาะจ้ะเนาะถามว่าเฮ็ดสูตรกะปริมาณให้แหน่ ยายก็สิเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเต็มที่เนาะจ้ะเนาะกะกะเฮ็ดเฮ็ดสูตรให้เบิ่งล่ะจ้ะเฮ็ดเต็มที่ล่ะแต่ว่ายายเฮ็ดน้อยๆเนาะ อัน นี่น้ำน้ำน้ำกินเฮาขวดน้อยนี่ หกร้อยมิลลิลิตรนี่เนาะจ้ะเนาะยายเฮ็ดครึ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ครึ่งหนึ่งยายสิตวงได้ประมาณนี้ ยายเฮ็ดครึ่งเดียว ให้พี่น้องเบิ่งอัตราส่วนน่ะเด้อจ้ะเด้อ ยายเฮ็ดครึ่งขวด จั่งค่อยสิกะถูกแม่นบ่จ้ะพี่น้อง พี่น้องขอมาว่าตวงให้แหน่ปริมาณให้แหน่นะจ้ะ ยายก็สิตวงให้พี่ให้น้องเบิ่งสิล่ะ บัดนี้ยายสิคั้นน้ำมะขามเปียกนะจ้ะ นี่อันเป็นก้อนน้อยๆนี่ล่ะจ้ะนี่ก้อนละสิบบาท สมัยตะกี้เพิ่นบ่เฮ็ดจั่งซี้เนาะยายก็ซื้อได้แต่เป็นปั้นๆ สิบบาทนี่ ยายสิใส่หมดจ้ะนี่ ปริมาณให้พี่ให้น้องเบิ่ง พี่น้องผู้เพิ่นสิเฮ็ดขายเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะตามที่ยายเฮ็ดจ้ะประสบการณ์ที่ของยายเนาะยายก็ใส่น้ำหลายก็คือตวงยายตวงได้กวดอันอันนี้ตวงเฮ็ดน้อยเฮ็ดลดลดปริมาณลงให้พี่ให้น้องเบิ่งยายสิคั้นแล้วยายสิต้มให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องมาเบิ่งกันจ้า ยายแช่น้ำมะขามเปียกแล้วแล้วหั่นแล้วคั้นแล้วแล้ว มะขามก็มีแต่เม็ดจ้ะมัน มันเป็นปั้นเป็นเม็ดมาเนาะ ยายก็สิใส่ อันนี้มาเปรียบเทียบเด้อจ้ะบักนาวเนาะมาเปรียบเทียบ ยายน้ำตาลลงซ้ำซ้ำนี่ล่ะจ้ะเนี่ยซ้ำซ้ำหน่วยบักนาวนี่ล่ะ มันเป็นน้ำตาลปี๊บเนาะมันเหลนบ่เป็นก้อนนะจ้ะถ้ามันเป็นก้อนมันก็จะเป็น ก้อน ถ้ามันเป็นก้อนมันก็สิแข็งๆก็สิจับง่ายอันนี้ยายบีบลงหั่น ประมาณนี้แหละจ้ะ ประมาณลูกบักนาวเฮาเนาะ พี่น้อง ใส่ในน้ำมะขามเปียก เบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ถุงห้าบาทเนาะจ้ะเนาะ ถุงห้าบาท ถ้าเฮาต้มเต็มนี่ก็สิใส่ถุงนี่ ยายต้มครึ่งยายก็ต้องใส่ครึ่งหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ใส่ลงไปครึ่งถุงจ้ะ เดี๋ยวใส่ลงไปครึ่งถุง ตั้งไฟอ่อนๆกันจ้ะ ถ้ามาเบิ่งน้ำยาย ปรุงไว้ให้มันเย็นจ้ะบัดนี้ ปรุงลงไว้มันเย็นยายสิพาปรุงจ้ะ พี่น้องตอนเรารอน้ำมะขามให้มันเย็นเนาะ เราก็มาปั่นอันนี้ใส่จ้ะ ปั่น ปั่นกระเทียม ปั่น ปั่นพริกใส่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ หนักเผ็ดเด้อจ้ะ หนักเผ็ด ใส่พริกแดงใส่เด้อจ้ะ อันนี้ แล้วแต่พริกมันสิเผ็ดบ่เผ็ดนะจ๊ะเนาะ พี่น้องก็กะเบิ่งเอา มันบ่ได้ตวงเป๊ะๆจ้ะ เพราะว่าบางทีพริกบ่เผ็ดจ้ะ กระเทียมก็ใส่ไปหลายๆแล้วจ้ะ ใส่เกือบเท่าบักพริก ให้น้อยกว่าบักพริก กระเทียมให้น้อยกว่าบักพริก อันนี้ยายก็ใส่หลายอยู่เดะ ใส่รากผักชีจ้ะ รากผัก รากผักชีกับลำมันเนาะ หั่น รอน้ำมะขามเย็นจ้ะ ก็ปั่นใส่ อันนี้ก็ปั่นสามอย่างเท่านี้จ้ะ ที่บักนาวยายเปรียบเทียบเนาะ มันบ่แม่น บักนาวหน่วยบ่ได้เท่าหน่วยไข่ไก่เด้อจ้ะ บักนาวมันบ่หน่วยใหญ่ที่ยายเปรียบเทียบใส่น้ำตาลเมื่อกี้นี่ ส่ำลูกบักนาวนี่ บักนาวหน่วยนี้สิน้อยกว่าไข่ไก่จ้ะ เพราะว่ายายเฮ็ดน้อยเนาะจ้ะเนาะ อัตราส่วนมันสิน้อย ถ้าหลายก็เพิ่มไปครึ่งหนึ่งจ้ะ พี่น้องน้ำมะขามยายเย็นแล้วบัดนี้จ้ะ มาปรุงกันจ้ะพี่น้อง ยายปั่นบักพริก แต่กี้ยายขายเนาะจ้ะเนาะยายก็เลยมีประสบการณ์ว่าน้ำจิ้มแซ่บมันเป็นจั่งใดยายก็อยากให้พี่ให้น้องได้เฮ็ดแซ่บๆขายเนาะจ้ะเนาะจะได้ขายดีๆลูกยายชวนว่าจั่งซี้ถ้าโควิดมาขายปลาหมึกบ่ว่าซั้น <laughs> ถ้าโควิดมาก็คือร้านปิดนะจ้ะ <laughs> เขามันมันเด้เขาเลี้ยงขายปลาหมึกเขามัน มันได้ขายดีนะจ๊ะพี่น้องยามเราเฮ็ดนี่มันแซ่บมันก็ได้ขายดีนักเผ็ดละจ้ะรสเผ็ดมาอันดับหนึ่งเผ็ดเปรี้ยวหวานจ้ะหวานมาลองหมู่เผ็ดมาก่อนเผ็ดออกแล้วก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆปลาแรมปลาแรมแซ่บๆรสจัดจ้านแหมจ้ะ <laughs> พริกมันบ่อันนั้นพริกปั่นบ่แหลกเมื่อกี้นะเบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้องมันแน่นจ้ะ <laughs> ได้ปั่นบ่แหลกว่างั้นออกก่อนเนาะใส่ผงชูรสจั่งใดถ้าเฮาสิเฮ็ดเต็มขวดห้าบาทละจ้ะเทลงโลด <laughs> ห้าบาทเด้อจ้ะอันนี้ยายเฮ็ดครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเบิ่งเอาสูตรได้อันนี้ช้อนกาแฟเนาะจ้ะเนาะช้อนกาแฟอันนี้อยู่กับผู้มักเด้อจ้ะพี่น้องอยู่กับผู้มักคือยายว่าห้าบาทเด้อจ้ะขวดน้ำหกร้อยมิลลิลิตร <laughs> ซองห้าบาทจ้ะอันนี้เอาเฮ็ดกินนะจ้ะเนาะใส่เกลือจ้ะอันนี้มันสิจางมันสิมีเปรี้ยวมีหวานมีสองรสเพราะว่าหวานน้ำตาลหวานน้ำกระเทียมดองเปรี้ยวมะขามเติมเกลือจ้ะเกลือหลายเติบเด้อจ้ะนี่บวงหนึ่งนะถ้าเฮาชิมเบิ่งก่อนว่าถ้ามันเค็มบ่ได้เฮาก็เติมเกลือลงอีกจ้ะเพราะว่าอันสูตรปลาหมึกเฮานี่สิล้างด้วยเกลือเกลือจิ้มเกลือมันสิจืดน้ำจิ้มต้องให้มันมีเผ็ดมีเปรี้ยวมีหวานมันสิกลมกล่อมกับน้ำตาลปี๊บเฮาจ้ะอย่าใส่รสดีอย่าใส่น้ำปลาเด้อจ้ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้จ้ะ ใส่ผักชี ผักหอมป้อมเอาล่ะจ้ะ บัดนี้ยายก็สิเฮ็ด ยายก็สิเฮ็ดคลิปล้างปลาหมึกเสียบไม้ปลาหมึกจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลูก อั่น บอกลูกซื้อมาอยู่มื้อนี้ปลาหมึก ยายก็สิเฮ็ดคลิปลุ้นเนาะจ้ะเนาะ ปกติยายว่าสิเฮ็ดในคลิปเดียวกันนี่ล่ะสิเป็นคลิปลุ้นคลิป อั่น วิธีเสียบปลาหมึก วิธีล้างปลาหมึกจั่งใดบ่ให้มันเค็ม วิธีเสียบปลาหมึกจั่งใดให้มันสวยงามนะจ้ะ มันสิมีวิธีทำอยู่เนาะจ้ะเนาะก็ง่ายๆล่ะจ้ะ นี่จ้ะ เอาซิมเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ว่ามันสิเผ็ด เผ็ด เปรี้ยว หวาน ถ้ามันบ่เค็มเราสิเติมเกลือลงไปอีกจ้ะ ถ้าเราเฮ็ดหลายเราก็ใส่เกลือหลาย เพราะว่ามันจางเนาะ มันจืด อันนี้มันมีแต่หวานกับเปรี้ยว กับเผ็ด เราก็เติมเกลือเอาจ้ะ ซิมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มันอ่อนเค็มจ้ะ เพราะว่ามันมันเผ็ดกับเปรี้ยวกับหวานนั่นนี่แล้ว ใส่เกลืออีกจักหน่อย ปกติห่อละสองบาทหรือห่อละบาทนะเอายายก็ใส่ครึ่งหนึ่งเลยเด้อจ้ะห่อสองบาทเนาะจะมาได้เกลือ ห่อละบาทยายสิเฮ็ดใส่หมดนะจ้ะ พี่น้องก็กะเอาละจ้ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เฮ็ดน้อยลงเนาะห่ออันใดก็ได้เพิ่นเฮ็ดน้อยลงน้อยลงยายก็กะบ่ถูกจ้ะ ยายเฮ็ดคลิปเฮ็ดได้สั้นๆนะจ้ะนะยายก็สิส่งไปลูกทางไกลต่อให้ยายเฮ็ดบ่เป็นถ้าเกินห้านาทีแน่มันก็สิตัดปั๊บ อันยายก็สิได้มาเฮ็ดใหม่ยายบ่เก่งจักอย่างดอกจ้ะ YouTube ยายบ่เก่งเนาะยายมักเฮ็ดกับข้าวลูกยายเลยเอา ยายลง YouTube ซื่อๆยายเลยได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ลูกอยากขายปลาหมึกเด้ ลูกว่าถ้าโควิดมาขายบ่ขายบ่อยู่เขาอยากอะนะเรื่องของเรื่องเขาอยากไปกินไสก็บ่ได้รสจัดจ้านแบบนี้เขาว่าเนาะ แซ่บแซ่บจ้ะนี่ล่ะรสรสนี่ล่ะจ้ะ รสแซ่บเนาะ พี่น้อง แซ่บอีหลีจ้ะเนี่ย ที่มีเผ็ดเอาเผ็ดมาก่อนเผ็ดอันดับหนึ่งออกมาเปรี้ยวออกมาหวานจ้ะแซ่บๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบ่สุผู้สุคนล่ะผู้เข้ามารับชมยายเฮ็ดน้ำจิ้มปลาหมึกรส เด็ดรสจัดจ้านขายดีรสนี้ขายดีที่สุดจ้ะ อั่น ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมที่เข้ามาคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเบิดซุผู้สุเบิดซุผู้ซุคนล่ะจ้ะพี่น้องใหม่พี่น้องเก่าก็ได้ที่เข้ามาชมยายยายก็ขอบคุณหลายๆจ้ะคลิปรุ่นเนาะยายสิเฮ็ดอั่นวิธีล้างปลาหมึกเสียบปลาหมึกจั่งใด ย่างจั่งใดให้มันแซ่บย่างใดบ่ให้มันยุบหั้นนะจ้ะยายสิเฮ็ดให้เบิ่งคลิปรุ่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายเด้อจ้ะที่เข้ามาชมยายจ้ะขอบคุณหลายสวัสดีจ้า